สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนนะคะสำหรับ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นะคะ วันนี้พบกับครูรักในวิชาอาเซียนศึกษานะคะลูก นะ ก่อนอื่นเรามาดูชื่อและความหมายของชื่อก่อนนะคะลูกนะ นักเรียนคะบางเนื้อหานะคะครูรักจะเสริมเข้าไปนะคะลูกอย่างเช่นความหมายและชื่อเต็มของอาเซียนนะคะครูรักจะเสริมเข้าไปนะในหนังสือจะไม่มี นะคะครูอ่านมาเพิ่มแล้วก็จะหามาเพิ่มให้นักเรียนนะคะเป็นการเสริมความรู้ นะคะเพิ่มความรู้ให้นักเรียนนั่นเองนะคะอ่ะเริ่มกันเลยนะคะ อาเซียนนะคะหรือชื่อเต็มก็คือสมาคมประชาชาติแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ นะคะ ภาษาอังกฤษคือ ASEAN ASEAN นะย่อเป็นตัวย่อของคำว่า Association of Southeast Asia Nation นะคะ ความหมายก็คือ นี่แหละสมาคมประชาชาติแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ หรือความร่วมมือของกลุ่มประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะ A ตัวแรกคือ Association นะคะ S ก็คือ South E คือ East นะเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะ A คือเอเชีย N คือ Nation นานาชาตินะคะลูกหรือนานาประเทศ นะเป็นการร่วมมือกันของ ประเทศในกลุ่มเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะรวมกันเป็นสมาคมประชาชาติแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะนักเรียน ต่อไปนะคะ เรามาดูความเป็นมาของสมาคมอาเซียนกันนะคะ สมาคมประชาชาติแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรืออาเซียนนะคะก่อตั้งครั้งแรกในปีพ.ศ. 2510 วันที่ 8 สิงหาคมนะคะณพระราชวังสรานรมนะคะที่กรุงเทพมหานคร โดยมีการลงนามร่วมกันหรือการลงนามเนี่ยเขาเรียกว่าปฏิญญานะคะปฏิญญาคล้ายๆกับคำว่าสัญญาใช่ไหมคะลูกใช่เลยค่ะปฏิญญาคือข้อตกลงนะคะ นักเรียนจำศัพท์คำนี้ไว้ให้เดียวนะให้ดีนะคะวันหน้านะคะเราจะมาดูความหมายกันนะคะ การลงนามในปฏิญญาสมาคมประชาชาติเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรือปฏิญญากรุงเทพนักเรียนคะปฏิญญาของอาเซียนหรือข้อตกลงของอาเซียนเนี่ยเขาจะตั้งชื่อตามสถานที่ที่เขาไปนะร่วมลงนามนั่นเองค่ะลูกครั้งแรกเรามีการรวมกันนะคะก่อตั้งเป็นสมาคมอาเซียนที่ พระราชวังสราญรมย์คือในเขตกรุงเทพมหานครเรานะคะเพราะฉะนั้น ปฏิญญาฉบับแรกจึงตั้งชื่อเป็นปฏิญญากรุงเทพนะคะโดยมีวัตถุประสงค์ในการก่อตั้งสมาคมดังนี้นะคะนักเรียนลองดูต่อนะคะลูก เพื่อเร่งรัดความเจริญเติบโตของด้านเศรษฐกิจนะคะ คำว่าทางด้านเศรษฐกิจก็คือร่วมมือในด้านของการค้าและการลงทุนร่วมกันนะคะขยายตลาดการส่งออกนั่นเองนะคะลูกนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะลูกนะเมื่อรวมกัน ในกลุ่มหรือสมาคมอาเซียนเนี่ยเราจะมีการลดนะหรือไม่เก็บทีแรกๆเนี่ยลดนะคะภายหลังเราจะไม่เก็บภาษีนำเข้าและส่งออก สินค้าใน กลุ่มสมาคมของเรานะคะคือประเทศสมาชิกจะไม่ต้องเสียภาษีการนำเข้าและส่งออกในสมัยโบราณภาษีการนำเข้าและส่งออกหรือภาษีการค้าเราเรียกว่าอะไรคะลูกจำได้ไหมจังกอบนั่นเองนะคะภาษีการค้าในปัจจุบันนะคะหรือหน่วยงานที่จัดเก็บคือ กรม อะไรคะ กรมศุลกากรนะซึ่งจัดเก็บภาษีการค้าระหว่างประเทศคือภาษีศุลกากรนั่นเองค่ะลูกนะคะ อันนี้คือความเร่งรัดการเจริญเติบโตทางด้านเศรษฐกิจนะในด้านการค้าและการลงทุน นะ ต่อไปนะคะ ส่งเสริมสันติภาพและเสถียรภาพในภูมิภาคนะก็คือความมั่นคงนั่นเองค่ะลูกในภูมิภาค สุดท้ายก็คือส่งเสริมความช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะการช่วยเหลือซึ่งกันและกันก็คือในด้านของสังคมและวัฒนธรรมนักเรียนคะ3ข้อนี้สรุปเป็น3เสาหลักของเรานั่นเองนะคะ นะเสาแรกก็คือในด้านของเศรษฐกิจร่วมมือในด้านของเศรษฐกิจ นะคะส่วนเสาที่2คือการเมืองและความมั่นคงนะคะนักเรียนคะเสริมให้นิดหนึ่งนะคะอาเซียนร่วมมือในด้านของการเมืองและความมั่นคงแต่ไม่ยุ่งเกี่ยว นะคะในด้านของการปกครองประเทศสมาชิกท่านจะปกครองด้วย ระบอบใดก็ตามแต่นะคะเราจะไม่ยุ่งเกี่ยวในด้านของ การเมืองหรือการปกครองของท่านแต่เมื่อไหร่ที่ไม่มีความมั่นคงหรือขาดเสถียรภาพเมื่อไหร่นะคะสมาชิกในกลุ่มอาเซียนจะเข้าไปช่วยเหลือทันทีนะคะ อันนี้คือเสาหลักที่2นะคะ เสาหลักที่3สุดท้ายก็คือ ส่งเสริมความช่วยเหลือซึ่งกันและกันก็คือในด้านของสังคมและวัฒนธรรมนั่นเองนะคะเดี๋ยวหนูจะเริ่มคุ้นเคยกับ ความร่วมมือใน3เสาหลักนะคะของอาเซียนไปเรื่อยๆนะคะลูก ทีนี้เรามาดูสมาชิกของสมาคมอาเซียนนะคะ ในหนังสือจะบอกไว้ก็คือประเทศที่ร่วมกันนะในการก่อตั้งสมาคมอาเซียนก็คือ 5 ประเทศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะไทยมาสิงอินฟิค่ะลูกไทย มาเลเซีย สิงคโปร์ อินโดนีเซีย และฟิลิปปินส์นักเรียนคะสังเกตไหมคะว่า ครูลักษณ์เนี่ยจะจับในหนังสือเนี่ยมาเรียงใหม่นะคะโดยเริ่มจากประเทศเราก็คือประเทศไทย นะคะผู้ก่อตั้ง นะมีทั้งหมด 5 ประเทศ ติดกับประเทศไทยเป็นประเทศอะไรคะมาเลเซียต่อจากมาเลเซียเป็นสิงคโปร์นั่นเองค่ะลูกที่อยู่ระหว่างช่องแคบยะโฮและช่องแคบมะละกา นะคะ มาเลเซียเสร็จนะคะก็เป็นสิงคโปร์ นะต่อจากสิงคโปร์เป็นอะไรคะอินโดนีเซียค่ะลูกแล้วก็ ไปทางด้าน ขวามือนะคะก็คือฟิลิปปินส์ นะอันนี้คือประเทศผู้ร่วมก่อตั้งนะ สมาคมประชาชาติแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ลำดับประเทศสมาชิกต่อมานะคะลูก นะก็คือบรูไนดารุสลาม เวียดนามลาวเมียนมาและสุดท้ายคือกัมพูชานักเรียนคะลาวและเมียนมา เข้ามาเป็นสมาชิกในปีเดียวกันนะคะ เดี๋ยวจะมีเพิ่มเติมในหนังสือนะคะลูกนะเข้าไปดูในหนังสือแล้วขีดเส้นใต้เอานะคะว่าประเทศใดเข้ามาในพศใดนะคะใน PowerPoint ของครูนะคะครูจะให้ นักเรียนได้เห็นเฉพาะประเทศที่ร่วมก่อตั้งและลำดับของประเทศที่เป็นสมาชิกเรียงลำดับนะคะจนกระทั่งประเทศสุดท้ายที่เข้ามาเป็นสมาชิกก็คือกัมพูชานั่นเองค่ะลูก ค่ะภาพนี้เป็นแผนภาพของแผนที่ของขอโทษนะลูกเป็นแผนที่ของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะ ซึ่งมีทั้งหมด 11 ประเทศนะคะลูก แต่ยังไม่ได้เข้ามาร่วมเป็นสมาคมอาเซียนอยู่1ประเทศก็คือประเทศอะไรคะข้างล่างสุดค่ะลูกต่อจากอินโดนีเซียขยับไปทางขวามือของหนู นะคะ ก็คือติมอร์เลสเต้นั่นเองนะคะลูกเหตุผลที่ยังไม่ได้เข้ามาร่วมทั้งที่อยู่ในภูมิภาคเดียวกันก็คือ นะคะในสมาคมประชาชาติแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยเราเพิ่งจะร่วมกันก่อตั้งนะคะแล้วก็เพิ่งจะประสบความสำเร็จซึ่งยังไม่เข้มแข็งพอ นะคะความร่วมมือของเรายังไม่เข้มแข็งพอ เราจึงยังไม่สามารถที่จะมาโอบอุ้มประเทศที่ยัง นะคะอ่อนแอในด้านของทางด้านเศรษฐกิจ นะคะก็คือติมอร์เลสเต้เพิ่งจะแยกตัวออกมาจากอินโดนีเซียนั่นเองนะคะถึงอย่างไรนะคะในกลุ่มเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ของเราก็จะมีการช่วยเหลือกัน ในกลุ่มของประเทศสมาชิก ในภูมิภาคเดียวกัน ก็คือติมอร์เลสเต้นะคะ ถ้าผู้ปกครองใครเป็นทหารนะคะลูกก็จะได้ทราบนะคะว่า ลองไปถามดูเนาะ ก็จะได้ทราบข่าวนะคะว่า มีทหารไทยของเราเนี่ยนะคะไปช่วยในการ ฟื้นฟูประเทศของติมอร์เลสเต้ ให้มีการพัฒนาให้ดีขึ้นนะคะลูก อย่างยกตัวอย่างไปช่วยสร้างอะไรคะสร้างบ้านด้วยปูนนะคะแล้วก็ต่อกระแสไฟฟ้านะคะทำนองเนี้ยนะคะคือพยายามจะให้กลุ่มประเทศของเราเนี่ยมีความเจริญก้าวหน้านะคะเพื่อจะได้เข้ามาอยู่ในกลุ่มของอาเซียนด้วยกันนะคะพัฒนาภูมิภาคร่วมกันนั่นเองอันนี้คือภูมิเป้าหมายหลักนะคะลูกนักเรียนคะสีเขียวเป็นประเทศไทยเนาะ ต่อจากประเทศไทยด้านล่างมี3ประเทศนะคะลูกที่อยู่ในกลุ่มเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และเป็นกลุ่มสมาชิกอาเซียนก็คือมาเลเซียนะคะลูก ต่อจากมาเลเซียประเทศเล็กๆจุดดำๆเห็นไหมคะสิงคโปร์ค่ะลูกอยู่ระหว่างช่องแคบที่ครูกล่าวไปแล้วนะคะยะโฮและมาลากานะคะ และข้างล่างนะคะหนูเห็นสีส้มไหม สีออกไข่ไข่สีส้มสีไข่นะคะ สีเนื้อเนื้อ ว่าไปสีคล้ายกับสีอะไรนะคะอันนี้คือพื้นที่ของประเทศอินโดนีเซียนั่นเองนะคะลูก อินโดนีเซียนะคะ ทีนี้มาดูด้านข้างทางด้านตะวันออกนะคะมีลาวกับกัมพูชาที่ติดกับไทย นะคะแล้วก็มีประเทศอะไรคะที่ไม่ติดกับไทยแต่อยู่ด้านนอกสุดก็คือประเทศเวียดนามนั่นเองนะคะลูกนะทางด้านซ้ายมือของหนูนะคะของแผนที่ทางด้านตะวันตกของประเทศไทยก็คือเมียนมาค่ะลูกสีม่วงเนาะด้านบนจะเป็นอินเดียกับจีนค่ะลูกซึ่งอยู่ นอกภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะลูกนะของเรามีแค่11ประเทศนะคะ แล้วก็10ประเทศที่กล่าวไปแล้วก็คือสมาชิกของสมาคมประชาชาติแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรืออาเซียนนั่นเองค่ะลูก ตัวแทนคนไทยของเราที่ร่วมประชุม ในครั้งที่มีการลงนามในปฏิญญากรุงเทพนะคะก็คือ พันเอกพิเศษถนัดคอมันค่ะลูก นะคะพันเอกพิเศษถนัดคอมันท่านเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวง การต่างประเทศนั่นเองค่ะลูก นะคะตำแหน่งของ ผู้ที่เข้าร่วมนะคะเป็นตัวแทนของแต่ละประเทศเนี่ยส่วนใหญ่จะมีตำแหน่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศนะคะตามในหนังสือเลยค่ะลูกนะคะนักเรียนถ้าจบแล้วนักเรียนเปิดกลับไปดูในหนังสือนะคะ แล้วก็ดูตำแหน่งของท่านนะคะส่วนใหญ่จะเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศแทบทั้งสิ้นนะคะลูก ทีนี้เรามาดูสัญลักษณ์ของอาเซียนกันนะคะเนาะ สัญลักษณ์ของอาเซียนเป็นรูปรวงข้าวมัดรวมกัน10 ต้นนะคะมัดรวมกัน นักเรียนคะเห็นไหมคะ รวงข้าวสีอะไรคะสีเหลืองเดี๋ยวหลังจากสไลด์นี้แล้วนะคะ ต่อไปก็จะเป็นสีในความหมายของ สัญลักษณ์อาเซียนนะคะความหมายของสีในสัญลักษณ์อาเซียนนั่นเองค่ะลูกมันจะมีสีน้ำเงินเห็นไหมคะลูกอยู่ขอบสุดนะคะ <coughs> สีขาวแล้วก็รวงข้าวมัดรวมกันความหมายนะคะ ขอโทษค่ะลูกข้างล่างจะเป็น ASEAN หรือตัวย่อที่ครูกล่าวไปแล้วก็คือย่อมาจากคำว่า Association of Southeast Asia Nation นั่นเองนะคะลูก ASEAN เป็นตัวหนังสือสีอะไรคะสีน้ำเงินอันนี้คือสัญลักษณ์ของอาเซียนนะคะรวงข้าวนะคะอยู่ใน พื้นวงกลมสีแดงนะคะข้างนอกก็จะเป็นล้อมรอบด้วยสีขาวต่อด้วยนอกสุดคือสีน้ำเงินหนูจำสีไว้ดีนะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าความหมายของ สัญลักษณ์ของอาเซียน ในรูปแบบของสีเนี่ยมีความหมายว่าอย่างไรนะคะเมื่อครูบอกไปแล้วว่ารวงข้าวมัดรวมกันหมายถึงความร่วมมือกันของ10ประเทศสมาชิก อาเซียนนั่นเองค่ะลูก ค่ะนักเรียนคะเรามาดูสีของสัญลักษณ์อาเซียนนะคะก็คือ รวงข้าวมัดรวมกันนะคะแล้วก็อยู่บนพื้นสีแดงนะคะล้อมรอบด้วยขอบสีอะไรคะสีขาวกับสีน้ำเงินนะคะนักเรียนสังเกตดูนะมันจะมีสีทั้งหมดกี่สีคะลูกสีน้ำเงินสีขาวสีเหลืองและสีแดงค่ะน้ำเงินคือ ความหมายของสีน้ำเงินก็คือ ความสันติภาพและความมั่นคงนะคะสันติภาพและความมั่นคง นะสีขาวคือ ความบริสุทธิ์ค่ะลูกเราร่วมมือกันด้วยความบริสุทธิ์ใจนะคะสีเหลืองคือเจริญรุ่งเรืองนะคะสีแดงโดยความหมายก็คือกล้าหาญและก้าวหน้า นะคะนักเรียนจำไว้บ้างนะคะสีของอาเซียน สีของสัญลักษณ์อาเซียนค่ะลูก ต่อไปเรามาดูความสัมพันธ์ของสมาคม อาเซียนในด้านของเศรษฐกิจสังคมและวัฒนธรรมนะคะลูกนะในกลุ่มอาเซียนนะคะมีพัฒนาการ ยาวนานกว่า 40 ปีเนาะลูกเนาะมีจุดมุ่งหมายคือความร่วมมือในการกระตุ้นการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจสันติภาพความมั่นคง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะเป็นการเปิดโอกาสให้คลายข้อพิพาทนักเรียนคะข้อพิพาทคือข้อขัดแย้งนั่นเองนะคะอาจจะมีการขัดแย้งกันบ้างกระทบกระทั่งกันบ้างระหว่างประเทศที่อยู่ ใน เป็นสมาชิกที่อยู่ใกล้ๆกันนะคะ กับประเทศเพื่อนบ้านนะคะก็อาจจะมีการกระทบกระทั่งกันบ้างนะคะ จุดมุ่งหมายของสมาคมอาเซียนเนี่ยนะคะเราต้องการจะเปิดโอกาสให้คลายข้อพิพาทนะคะของประเทศสมาชิกนะอย่างสันติก็คือแก้ปัญหาหรือตกลง กันอย่างสันตินั่นเองโดยไม่มีการสู้รบกันเหมือนก่อนหน้านี้นะคะที่ยังไม่ได้รวมกันเป็นสมาคมอาเซียนค่ะลูก ค่ะหลังจากที่นักเรียนได้ดูนะคะ คลิปที่ครูส่งไปให้นะคะใน PowerPoint ที่มีการ สรุปให้ทั้งหมดนะคะถึงกำเนิดอาเซียน ครูขอให้นักเรียนไปขีดเส้นใต้นะคะในหนังสืออีกครั้งหนึ่ง อ่านทุกตัวอักษรนะคะลูกนะ แล้วก็ขีดเส้นใต้นะคะในกำเนิดอาเซียน นะ แล้วก็นำความรู้เหล่านั้นนะคะมาตอบคำถามในหน้า 11 นะคะขอหน้าเดียวก่อนค่ะลูกนะคะนักเรียนคะแบบฝึกหัดหน้านี้ให้หนูดูที่ธงชาตินะคะ ธงชาติที่ ในภาพเป็นธงชาติของประเทศอะไร นะคะให้หนูตอบให้ตรงนะคะ ยึดธงชาติเป็นเกณฑ์นะคะ สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะลูกชั่วโมงหน้าเรามาเฉลยร่วมกันนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะลูก